เฟนๆเห่กระทืบไลค์ คิมเบอร์ลี่ลุคนี้แซ่บไฟลุกจนหลุดโฟกัส ต้องขอบอกเลยค่ะว่าแม้ว่าจะเป็นนางเอกสายกินหนักแค่ไหน แต่คิมเบอร์ลี่ แอนเทียมศิริคนนี้ก็ไม่กลัวอ้วนอีกแล้ว เพราะมีเทรนเนอร์ดีๆ อย่างหวานใจหมากปริญคอยดูแล ไม่แปลกใจเลยที่ช่วงนี้จะเห็นว่าสาวคิมนั้นหุ่นแซ่บซีดหุ่นปังซิกแพคแน่นน่าอิจฉามากเลยล่ะค่ะ การันตีโดยภาพล่าสุดในอินสตาแกรมของคิมเบอร์ลี่มาในลุคสาวสปอร์ต กับชุดออกกำลังกายสุดแซ่บ อวดความตุ้มตามขยี้ใจ อีกทั้งยังเผยผิวออร่าท้าแดดรับวิตามินยามเช้า ออร่ากระแทกตาจนละสายตาไม่ได้เลยจริงๆ เรียกว่าเป็นสาวสวยหุ่นดีสุขภาพดีด้วยล่ะค่ะแบบนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ